เอาละครับผม วันนี้มาเกม Blockman GO กับ part ที่เจ็ดกันอีกเช่นเคยวู้ฮู้ กับการหาเงินแสนหนึ่งใน part ที่สี่โอ้โหมันจะได้แค่ห้าหมื่นผมจะได้ก็ครึ่งเดียวคุณผู้ชม แหม ผมจะหาทันไหมเนี่ยตอนนี้ โอ้โห บอกเลยนะครับว่า อืแบบว้าวมากอะเออ แทบจะหาไม่ทันอะเออเงิน เออแล้วโอ้ของเราก็โตแล้วแต่เรายังไม่เก็บเพราะพอเราเก็บเราก็ต้องซื้อใหม่ ซึ่งเราจะไม่ซื้อกว่าเงินครบแสน แสนหมื่นไหมแสนกับอีกหมื่นหนึ่งโอเคอยู่นะ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยก็เนี่ยแหละเออ ทุบทุบกระจกมันนี่ขายได้กี่ อยากจะขายจริงอะแล้วก็แบบทุบไอ้ตรงเนี้ย มันโกงกำไรลูกค้าว่ะแม่ผู้ชมเอาวางเตอเฮ้ยมันโกงกำไรกันชัดๆเลยอะดูสิ ดูสิดูมันโกงกำไรเรา อ่ะกระจกอันกระจกสีขาวใช่ไหม กระจกกับอันแรกเอิ่ม แป๊บหนึ่งอยู่ไหน อันนี้ใช่ไหมเอาไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะเอามาสิโอเค มันต้องสามพันมันต้องคืนเงินเรามาตั้งสามพันแต่มันคืนเงินแค่หนึ่งพันสองร้อยโอ้โหมันโกงกำไรกันนี่หว่าท่านผู้ชม เออมันโกงกำไรกันเลยครับ ผมแนะนำนะครับคนที่เล่นเกมนี้อย่านะครับอย่านะอย่าซื้อกระจกครับเออผมขอร้องนะครับถูกนี่มันหนึ่งดิ เดี๋ยวเอาวางเอาวางไว้วางไว้หนึ่ง นี่ทุบตรงนี้ โอเคมา ผมบอกเลยว่าอย่าไปซื้อกระจก นะครับเพราะว่าเขาโกงกำไรเรา อย่าไปซื้อกระจก นะครับผม เนาะ ตอนนี้เนี่ยอ่ะมีคุยอะไรเอาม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 าหมด เนี่ยมีแต่เค้กเนี่ยเอาไปขายดีกว่าอันนี้ก็มีแต่ หินกับฟางทำอะไรวะ อยากเอาจริง ขายไปคุ้งเค้ก หินนี่เอาไปตกแต่งบ้านได้นะหิน มามามาหินหินหินโอ้ต้นไม้ตรงนี้เราโตแล้ว เออตอนตอนนี้ต้องการดินนะไม่ใช่หินเนาะ ตอนนี้เราไม่ต้องการหิน หินนี่ก็ได้เยอะนะเนี่ย โอเค เราจะวางมันท่านผู้ชม ขุดมันไปเอามามา อ่ะแล้วก็วาง เนี่ยวางตรงนี้มันเป็นแบบนี้หน่อยแล้วก็อาจจะขยายด้านข้างฝั่งฝั่งนี้เออฝั่งนู้นเนี่ยยังไปขยายมันอะไรกันมาก เราขยายฝั่งไหนดีกว่า น้ำชม โอเค เอาไป วางมันไป โอเค แล้วก็วางไป วางไปเรื่อยๆ เอาวางไป เอาวางไป ฝั่งนี้นี่ที่จริงเราไม่เคยวางเลยนะจริงๆเนาะเนาะเราวางแต่ตรงให้มันเป็นขยายไปข้างหน้าบ้านนะเออ แหม วางไป วางไป โอเคแล้วก็ตรงนี้ โอเคหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค วางไป วางไปมันจมวางไป วางไปวางไปให้หินเราหมดเลยเนาะ นะไม่รู้ว่าจะเอาหินไปทำอะไรฮะเดี๋ยวเว้นขาย ก็เอามันต่อบ้านนี่แหละเออมีแค่สองอย่างนี่เอาจริง บล็อกฟางเหรอ อืมมีเต็มบ้านเต็มเมืองนะตอนนี้ เรานี่มีบล็อกฟางเต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว เอาไว้ไหนครับบอกเลย ก็ยังไม่พอครับยังไม่เลิกแล้วก็จะวางไว้นะครับเออมาตกแต่งสวยๆงามๆ ส่วนอันที่เหลือก็ อืม วาง จะเอาไปทำอะไรนะ ก็แล้วก็ไม่อยากจะขายด้วยนะครับเออวางไว้ตรงนี้แหละเป็นแบบเป็นพื้นอะไร แบบเหมือนพื้นฟางสวยงามเออสวยงาม ไงแบบบ้านเราเนี่ยดูสวยกว่าบ้านคนอื่นครับคนอื่นนี่เขาไม่ได้ขยายกันเลยนะครับผมไปดูมา เราเราจะ เอาปาร์ตี้ไหม เอาไหมไหม เอาไหม ไม่เอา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 เราจะไม่เอา เด็ดขาดเนาะ เราโนดอนนะ อะไร ได้เงินมาสองโอเค โอเคโอเคมามามา โอเคครับโอเค นี่ไงรับเงิน พัน เหรียญเลยเหรอไอไอเนี่ยเนี่ยแป๊บนึงเดี๋ยวผมวนให้ อันนี้ท่านผู้ชมรับเงินแสนเหรียญเลยเหรอโอ้โหดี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 แล้วจะทำยังไง ทำยังไงโอ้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  เฮ้ยท่านผู้ชมเราล่วงมาตอนไหนเนี่ย โอ้เขาจะโอ้โหลึกอยู่พอสมควร กระโดดขึ้นบ้านเลยจบที่จริงเรากดปุ๊บทีเดียวมันก็กระโดดขึ้นมาแหละโอเค เพราะฉะนั้นผมขอว้าไปเก็บไปที่เหมืองก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ไปแล้วครับหนึ่งสองสามว้า โอเคท่านผู้ชมเราได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เนี่ยมันมีคนนะท่านผู้ชม มันมีคนเนี่ยเอาแบบอันอันสองพันเลยเว้ยทั้งสองอันอ่ะท่านผู้ชม เห็นนั้นเป็นอันสี่ร้อยอยู่ เดี๋ยวเขาจะมาเอานะครับเออเนาะ เดี๋ยวผมเลยซัดเขาไปเลยนะครับก็คือ ผมตบเขาตายครับท่านผู้ชมเออเนาะหมันไส้อะคนมันหมันไส้ท่านผู้ชมเออ ดูสิเอาไปทั้งสองอันน่ะใครมันจะไม่หมั่นไส้นะ ถ้าคนใจดีก็ไม่หมั่นไส้หรอกแต่ผมเนี่ยมันหมั่นไส้จริงๆนะครับแหม คือคิดดูสิท่านผู้ชมมันมันใจร้ายใจดำเลยอะเออ ฮะเออผมก็เคยขุดนี่ว่าแต่ ที่จริงอะมันต้องเป็นหน้าที่ผมแต่ไม่ใช่หน้าที่เขาอะไรของเขาไม่รู้ นะครับ คือเราจะ เนี่ยเอาเอาวันสองร้อยไปเออเนาะ ปล่อยเข้าไปแล้วก็ได้ซัดเขาโดยที่เขาไม่รู้ว่าใคร ฆ่าเขาไปนะครับเออเขาไม่รู้นะ ตอนนั้นเนี่ยเขากำลังเก็บอันสองพันอยู่แบบไม่เก็บอะเออแบบ ตีไม่ให้เก็บแต่ไม่ทันเออจะเอาเจ้า อะไรอะไรมึงอะไรมึงอะไรอะไร อะไรครับผม อะไรครับผม อะไรครับผมกล้าทำเหรอครับหืม เฮ้ออะไรกันครับเนี่ย ดูเขาสิดูเขาตีผมสิ โอ้โห พระเจ้าเอ้ย ว่าต้องซื้อดาบ ดาบแล้วอุ๊ยแดง แดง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 อะไร แดงได้อ๋อแดงก็ได้สองพันโอเค แดงก็ได้สองพัน มา ได้แหละ ทำไมอู้หู ได้มาอีกห้าร้อยโอเค โอเคผู้ชมเราจะขุดไปเรื่อยๆแล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆอู้ เนี่ยตอนนี้ผมห่วงแบบห่วงเหมืองนี้มาก ดาบดาบขั้นสองดาบไอ้ ดาบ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  โอ้ผมไม่มีปัญญาซื้อนะมันต้องใช้สามหมื่น อันเนี้ย รอให้ผมแบบรวยๆก่อนนะแล้วก็เก็บเงินให้ได้ หนึ่งแสนสามหมื่นนะแล้วผมจะซื้อดาบนั้นมาเพราะว่ารู้สึกเนี่ยมันมันเริ่มมีคนมารวนรามแล้วมากยิ่งขึ้น แบบอืม มันไส้อ่ะเออท่านผู้ชม เนี่ยเราจะขุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ขุดหาทอง แล้วก็ขุดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆนะครับอืมแบบแก้เบื่อ มีใครไหม เดี๋ยวขอขึ้นไปดูบนก่อนนี่ เดี๋ยวแบบมันมีใครมามามาเฝ้าเหมือง เฮ้ยมีคนเอาทองใคร ผมยังไม่ได้เอาทองไว้ดีเนี่ยข้างบนน่ะ เฮ้ยใครเอาไป อย่าให้รู้นะเฟ้ย แบบฆ่าคนที่มีดาบเทพกว่าผมอะเออเนี่ย เขาเนี่ยมีดาบเนี่ยขั้นเนี่ย ให้ดู ไอ้ดาบขั้นเนี่ย เนี่ยเออท่านผู้ชมขั้นนี้ขั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยสามขั้นนี้แหละที่ผมเห็นเขาถือหรือว่าขั้นนี้วะเออเนี่ยเนี่ยสามขั้นนี้แหละเออเนาะสี่ขั้นเนี่ยแหละ ผมเห็นเขาถือตรีศูนย์เว้ยแบบ มันกระจอกอะเออ ก็ตีไม่กี่ทีเองก็เขาก็ตายแล้วเออ แล้วเขาใส่ชุดเกราะเพชรด้วยนะโอ้โหแบบ จะกากไปไหนท่านผู้ชมเออเนาะ แล้วผมรวยก่อนเถอะถ้าทำผมรวยขึ้นมานะ ไอ้พวกจ๋องกอดแน่นอนนะ เราจะเป็นคนที่เทพที่สุดนะในเซิร์ฟ เราเราจะแบบอือเทพอะเออ เราจะเทพไม่ได้อะเออ แล้วแบบมันมันมันไส้อะเออคุณผู้ชม คือแบบว่ามันโคตรหมั่นไส้เลยอะไอคนที่มันมันพวกรังแกอะเออผมไม่ชอบอะเออ น่ามันไส้อะเออ น่ามันไส้มาก อ่ะเก็บไป รอให้ไอหินตรงนี้มันรีใหม่ก่อนก็แล้วกันเออเนาะ รอไปแล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินมานะพอมันรีใหม่ ผมเชื่อถ้ามันรีใหม่ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอพวกนู้นอ่ะมันต้องมาเก็บอันสองพันอีก ท่านผู้ชมเชื่อไหมอืม มันมันต้องมาเก็บเชื่อผมไหมล่ะ เฮ้ยมันมันซื้ออันสุดเวแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยอะไรอะไรโอ้โหเวละเวละเวนเวนเวนไม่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  อะไรอะไร อะไรอะไรอะไรมามานี่มานี่มานี่ อยู่ไหนมานี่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 มึงมานี่อยู่ไหน อยู่ไหนครับ อยู่ไหนมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่โอ้จะ ชักจะไม่ไหวเลยผู้ชมผมชักจะไม่ไหวแล้วมาหืม อะไร เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ ไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวท่านผู้ชม นี่ไม่ไหวแล้ว ซื้อมา อืม ไม่ไหวแล้วกับไอ้พวกเนี้ย ผมไม่ไหวแล้วท่านผู้ชม เอาสิ มาสิ มาสิมามา มา มามา มาเถอะ ไหน ไหนหือไอ้พวกที่มันชอบรังแกเราอะ หือไหน ไหนมาสิมาก็มาสิ หือไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วมานี่เลยผมขอวาร์ปไปก่อนนะขอวาร์ปชม เพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงกับคลิปผมนะขอวาร์ปชมวาร์ป ท่านผู้ชมเขา เขาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเขาไปแล้วและแล้วก็คุณอย่างสบายใจโดยที่ไม่มีใครมา ห้ามเรานะครับเออ รู้สึกมันไส้มากเลยเออแบบอือหือ คิดดูสิ รู้แล้วผมต้องเสียเงินไปตั้งกี่วะ สามหมื่นอะเออท่านผู้ชมเพื่อมาจัดการกับเขาอะ คือแบบมันขี้รังแก เออ ผมต้องไปฟาร์มเงินใหม่ทั้งหมดอะเออ เราคิดดู โอ้โหแบบกี่ part เนี่ยสิบ part ได้มั้งเนี่ยนะครับกับการหาเงิน เอามามาเร็ว การหาเงินได้นะสิบ part ไปเลยทีเดียวเชียว แหม เอาจริงนะ แหมหมั่นไส้จริงๆพวกนี้ ถ้าถ้าผมเจอเขาอีกนะเนี่ยผมผมจะซัดให้แบบน่วมเลย นะน่วมเลย แหมอ่าน quest แล้วก็เอามาเถอะอ่ะ quest อะไรอ่ะ อ๋อนี่ มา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 ลาวาเออมามามา มาเถอะ โอเคได้หินนี้มาเพื่อ เพื่ออะไรถามหน่อย คือแบบเขาได้ตีศูนย์แบบอันสุดแล้วอ่ะแบบ อุ้ยกลัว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  เขาได้แบบตีศูนย์อะไรวะตีศูนย์แบบ อันล่าแบบต้องที่ต้องใช้เงินซื้อและที่แพงที่สุดอะเออ ตีศูนย์นี่แพงที่สุดแล้วก็มาจัดการกับผมคิดดูเขาใจร้ายมากเลยอะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเชียร์ผมด้วยนะเขาใจร้ายมากเลยอะเฮ้ยทำไมผมต้องพูดอย่างนี้ด้วยเออเขาใจร้ายมากเลยอะ อะไรของผมเนี่ย แล้วผมก็อยากจะบอกว่าโรงเรียนผมเนี่ยมันจะเปิดเทอมแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมจะลงได้แค่เสาร์อาทิตย์เนาะนะครับผมจะลงได้แค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้น นะครับผม ผมจะลงได้แค่เสาร์อาทิตย์ ก็จะคือจะลงจันทร์ถึงศุกร์ไม่ได้ยกเว้นผมอยากจะลงแล้วมันกลางคืนจริงๆเฮ้ยตัวนั้นน่าสนใจคุณผู้ชม ให้ฮูก อันนี้สิ เก็บนี่สิ อ่ะตัวนั้นก็ทำมองมาเจ้าหมี หมีหมีหมี ว้าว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  เจ้าหมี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  หมีแกมานี่สิหมี เอออย่างนี้ก็ได้เหรออย่างนี้ก็ได้เหรอโอ้ยหมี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  ขอโทษขอโทษหมีหมีขอโทษ เราขอโทษหมีหมีเราขอโทษ เราขอโทษหมีหมี หมีเราขอโทษ หมีเราขอโทษเราขอโทษนะหมีนะ เดี๋ยว เอ้ยเอามาทำไรวะเนี่ย เอ้ยจะ เดี๋ยว โอ้มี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 ฉันขอโทษหมี เราจะกิน รอหิวเลือด ไอ้วางดิวางดิ ไอ้ท่านผู้ชมเฮ้ยน่าสนใจมาเอาลืมไป มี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  มีมีมันนี่ดิมี มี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  มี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  มีมี เอาสิครับก็มาดิก็มาดิเฮ้ยมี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 ฉันขอโทษหมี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 ไม่ใช่เราไม่ใช่เราหมีหมีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้อ เออทำจุบตายแล้ว ผมขอ warp กลับบ้านก่อนแล้วครับชมหนึ่งสองสาม warp ชม warp โอเคชมเราได้ warp กลับบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับ นี่นี่พูดดิ มันก็ไม่ได้ โอ้ยโอ้ยเอามาทำไมเนี่ยเอออืมเฮ้ยสร้างความ ตัวอะไรมันร้องฮะอยากรู้อยากรู้ ฮะเอออะไรอ่ะ อันนี้เอามาทำไมเนี่ยอ่ะ วางไป วางไป เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวเนาะเอาใหม่ดิใหม่ดิ อยากรู้เอามาดิ เฮ้ยเสียง ท่านผู้ชมรู้ไหมผมจะทำอะไร ผมจะสร้างปาร์ตี้ท่านผู้ชม อ่ะ กดนี้ใช่ไหม โอเคครับเราจะสร้างปาร์ตี้กัน โอเคครับรอผมเราก็จะสร้างปาร์ตี้รอคนมาก่อนนะครับ เราจะมาปาร์ตี้สังสรรค์ครับ คนนะครับผมอ่ะ รอแป๊บหนึ่งฮะผมขอวาร์ปก่อนเลยนะครับหนึ่งสองสาม ท่านผู้ชมมาแล้วกับบ้านเราที่มีคนเล่นเยอะเนาะ โอเคนี่คือบ้านเพื่อนเพื่อนเพื่อนนี่บ้านเราเพื่อนนี่บ้านเรานี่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 บ้านเรานี่บ้านเราเองเพื่อนบ้านเราเองนี่นี่คือบ้านเรา เพื่อนนี่คือบ้านเราเพื่อนเออนี่ไงบ้านเราเป็นไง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 เพื่อนเป็นไงบ้างไหนสนับสนุนสิเพื่อนเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างเพื่อนเป็นไงบ้างเออ เฮ้ยเป็นไงบ้างอะบ้านเรา เพื่อนเป็นไงบ้างบ้านเรา เฮ้ยท่านผู้ชมเขาเขาเฮ้ยเพื่อนรู้สึกยังไงบ้างกับบ้านเรา เพื่อนรู้สึกยังไงบ้าง เราคือเจ้าของบ้าน เราคือเจ้าของบ้านโอเคเออ ใครเอามาวาง นี่ ใครเอามาวาง เก็บมา เอามันมันมันต้องเป็นหินไม่ใช่ เอาเอาใครเอามาวางเนี่ย มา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 แล้วก็วาง เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเพื่อน อย่าอย่าอย่าเล่นมัวซั่ว อย่าเล่นมัวซั่วเพื่อน นี่เหมือนบ้านเรา ดูเพื่อนเขาทำสิ เดี๋ยวเถอะใครทำ ใครทำ เดี๋ยวเอาน่วมเลย เอ้ยเพื่อนอย่าขี่เต่าบนบ้านเรา ฉันไม่ขี่ มามามา มาวางไปวางไป เออก็ขยายบ้านไปเลยนะเออ เพื่อนอย่าเล่นอะไรสิ ฮะ เฮ้ย no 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 เพื่อน เฮ้ย อยากจากโดนไหม โดนไหม โดนไหมฮะ เพิ่มทีม อ่ะ เพื่อน เดี๋ยวเพื่อนเอ๊ะ อะไรเพิ่มทีมกับฉันไหม ก็ ไอ ต้องมาป้ามันนี่ใหม่โอ้ย ปึ๊บปึ๊บ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอขุดก่อน ขอว่าตอนที่ผมขุดเสร็จก็แล้วกันนะครับผมว่า เอ่อท่านผู้ชมผมได้ทำการซื้อพวกไม้ราคาแปดแปดบาทบาทบาทก็คือเปลืองเงินนั่นแหละท่านผู้ชมเออเนาะก็ต้องเปลืองแหละก็ ดูดูที่เพื่อนทำไปสิ ไหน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  มันต้อง เอ่อเดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อน อะไรอ่ะอ่ะ กดลอง อ๋อนี่ไง เยี่ยมชม นี่ประเทศ ออกไป <laughs> ผมได้ทำการเนรเทศเขาออกไป นะ ได้ทำการ เนรเทศเขาออกไปเพราะว่า ดูที่เขาทำไม่สิแบบ ดูแบบบ้านเราจากที่สดชื่นกับ ใครทำวะเออหรือว่าไอ้ดากอนบอล คนที่แต่ง skin เป็นดากอนบอลอะ ดูอะ นี่เขาว่าทำดูอาช่างหัวแบบ แต่ก็ยังปลูกข้าวด้วยเนาะแต่เราก็ไม่ปลูกนะ โอเคท่านผู้ชม วันนี้เรามาจบคลิปกับเต่าดีกว่าเต่ามานี่หน่อยเต่าเต่า เต่านี่หน่อยเร็ว เต่าฉันต้องการแกเต่า เต่ามานี่ก่อนจี เต่า โอเค กดแปะดูข้างข้างล่างบ้านเราแบบกว้างมากเลยเนาะ ก็คือกว้างอ่ะเออ เอ๊ะดูเต่าตาเต่าน่ารักเออเนาะ น่ารัก อันนั้นเดี๋ยวผมขอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กระโดดไปตัวเต่าเต่าเต่าโดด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  มันโดดได้แค่บล็อกเดียวอ่ะเออเนาะ แบบเนี้ยเอ๊ะเอ๊ะ เนี่ยน่ารักอ่ะ แวบแล้วก็แวบอืม ทำยังไงดีอะขึ้นฝั่งนู้นได้ไหมแวบ แวบแวบ แวบ แวบแวบ แวบกระโดดขึ้นแล้วก็แวบไป โอเค ตึ๊บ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  เอาละครับถึงเอาละครับผมถึงเวลาอันสมควรที่เราต้องบอกว่าสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผมข้างล่างด้วยครับข้างล่างหรือว่า คอมเมนต์นั่นแหละอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับอืมมีข้อกล่าวหาอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าลืมกดไลค์ไม่ก็ dislike อ่ะเอออะไรก็ได้อะสองอย่างเนาะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายผู้ชม บ๊ายบาย